เป็นทั้งต้อเนื้อแล้วยังไม่พอมามาไหล่ติดด้วยไหล่ติดนี่จะอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเวลาเวลาเวลาใส่ใส่เสื้อคับๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า มันมันปวดปวดแล้วบางทีมันร้าวเข้ามาถึงหัวใจ มันป๊าบทีหนึ่งเนี่ยโอ้แบบแบบเจ็บมากพอมันพอมันโดนปั๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันติดอยู่ข้างในเนี่ยเป็นอาการอย่างนี้มาเป็นปีแล้ว เคยไปนวด ไปนวดกับแผนไทย หลายๆที่ยิ่งนวดก็ยิ่งระบมยิ่งนวดก็ยิ่งเจ็บ ก็ยังติดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆมา ไม่พอต่อมลูกหมากโตอีกเวลาวิ่งเวลาวิ่งออกกำลังกายเนี่ย รู้สึกว่ามันจะปวด แล้วเราเวลาเรามาจับรู้สึกว่ามันจะบวมขึ้นบวมแล้วก็เวลานอนกลางคืนนี่ฉี่เยอะมาก กลางคืนวันหนึ่งฉี่ประมาณห้าหกรอบจนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวาน ผลสุดท้าย หมอลงความเห็นว่าเป็นต่อมลูกหมากโต จะฉี่บ่อยและฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นกระดูกทับเส้นเหมือนกับว่าเส้นยึดเวลานั่งนั่งพับขางอขาไม่ได้เลย นั่งกับพื้นนี่ขัดสมาธิไม่ได้ต้องเหยียดขาเวลานั่งต้องเหยียดขาอีกข้างนึงข้างข้างข้างขวานี่งอได้ แล้วซีกซ้าย ขึ้นมาจนถึงหัวรู้สึกว่าจะชานะ ชารู้รู้รู้ตัวเลยว่าชาซีกหนึ่งครึ่งซีกวันหนึ่งทำงานอยู่เพื่อนก็โทรมาบอกว่า อยากกินผลิตภัณฑ์กาแฟไหมที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะกินแล้วคนกินแล้วตอบโจทย์มาก อ่ะเราเราฟังเราก็เป็นคนที่ที่ฟังด้วยเหตุด้วยผลอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือต้องลองก่อนเราถึงจะรู้ว่าดีไม่ดีพอตัดสินใจลองเพื่อนก็เลยให้เพื่อนสั่งมาก็เป็นคนที่ชอบกินสมุนไพรอยู่แล้วแต่ว่าถ้ากาแฟทั่วไปกินไม่ได้นะกาแฟทั่วไปนี่รู้สึกว่ากินแล้วจะใจสั่นนอนไม่หลับ จะใจสั่นเลยนอนไม่หลับคือคือกินไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นสมุนไพรเนี่ยกินได้เพราะชอบสมุนไพรอยู่แล้วผลสุดท้ายกินมาต่อเนื่องต่อเนื่อง แล้วมาสังเกตดู พอเรามาสังเกตดูปั๊บรู้เลยว่าเอ้าตาเราแต่ก่อนมันแดงๆแล้วทำไมมันมันเริ่มจางลงจางลงจางลง จางลงเรื่อยๆเราก็กินไปเรื่อยๆผลสุดท้ายเรามาดูเอ้า มันหาย หายไปเลยจากที่มันเป็นต้อเนื้อแดงๆเวลาเวลาเราเราโดนโดนแสงโดนแดดนี่มันจะมันจะเจ็บมากเวลาหลับตาหรือว่าเวลาเรารับพักผ่อนน้อยนี่มันจะมันจะระคายเคืองเลยที่ดวงตาเรา ผลสุดท้ายพอกินไปมันก็จางลงจางลง แล้วที่สำคัญเอ้าไหล่เราที่เคยติดเนี่ย มันหลุดไปตอนไหนเราไม่รู้เลยแต่ว่าเวลาเราใส่เสื้อมันไม่มีแล้วอ่ะประมาณเนี้ย แล้ว เคยฉี่บ่อยเอ้านอนนอนแล้วหลับลึกด้วยแล้วตื่นเช้ามาเอ้าตื่นทีเดียวเลยตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเอ้ามันเริ่มดีขึ้นทุกอย่างแล้วขาขาก็เอ้างอได้นั่งได้เป็นปกติ แต่ที่แน่คือซื้อกินมายี่สิบกล่องเห็นผลเลยแต่ไม่รู้ว่าเห็นผลตั้งแต่กล่องไหนคือกินมาเรื่อยๆวันละสองซองบ้างสามซองบ้าง ประมาณนี้ทุกอย่างที่ที่ที่ดีขึ้นตามลำดับก็มีต้อเนื้อไหล่ติดต่อมลูกหมากโตแล้วก็เส้นยึดเส้นตึงที่กระดูกทับเส้นตรงนี้แล้วก็ ซีกนี้ชาทั้งแถบก็ดีขึ้นหมดตามลำดับ